ให้โหวตมา ระหว่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จะให้เล่นแบบอะไร โหวตมา นี่แต่วันนี้เราจะมาเล่น Build a Boat กัน มาเข้ากันเลย อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือถาม ถาม ถ้าใคร ถ้าใครรู้ว่า map โปรพีทมันเล่นยังไง อธิบายในใต้คอมเมนต์ให้ดูให้หน่อยนะอุ้ยแหลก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 วันนี้ก็จะมาสอนหาไอพ่น อันนี้ ถ้าใครมีแล้วก็ไม่เป็นไร เราเอาไปที่โอนอันนี้เอามาจาก เอ่อ อันนี้ส่วนอันนี้เอามาจากกล่องนะ กล่องอันนี้เลยเนี่ย อันนี้ วันนี้เราก็จะมาสอนทำบั๊ก ส่วนใครไม่รู้ก็ ก็จงทำมาแหละ ให้วางนี้ แล้วก็ทำตามนี้เลยนะ แล้วเราก็จะวางบล็อกกาวลงไป หรือว่าบล็อกน้ำผึ้งหรือบล็อกอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็กดอันนี้ แล้วเราก็ไปกันเลย จากนั้นเราก็จะเปิด เหลือตายไปไม่ถึงกันท่านผู้ชมโอเคเช็คไปด้วย สมบัติอยู่ตรงหน้า โอเค โอเคพอคลิปนี้กันดีกว่าใครอยากให้เล่นแบบอะไรก็โหวตมานะ ไปแล้ว